ครับอยู่กับเราครับในช่องพาตุลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็ครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่ หนองบัวนะครับหนองบัว นี่ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ มาตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้ ก็ตั้งแต่เช้ามารอ ก็ประมาณออกจากบ้านก็ตีห้าหกโมงเช้านะครับ มารอนะครับ วันนี้ก็น่าจะทั้งวันนะครับ วันนี้ นะก็ มีหลายๆฉากหลายๆช็อตนะครับ ก็ถ่ายให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดูได้รับชมนะครับเนาะ กับบรรยากาศของการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ อืม นี่ครับ ก็มาดูว่า
เป็นหมอช้างรักษาช้างเหรอ รักษาช้าง
เป็นยังไงครับเดี๋ยวดูกันก่อน
ไปจับช้างป่ามา แล้วเอานี่ไปจับเหรอ
ไม่ มันมันจะมีพวงนำประกำไม่ขัดจามอย่างนี้แหละก็ใส่ตรงนี้ เราจะตัดเอา อันนี้มันเขาเรียกชนะ
เขา
เขามาจากชัยนาทเขาเลยบอก
แล้วบอกแล้วบอก
อ๋อไปจับช้าง
นั่นเป็นวัตถุมงคล
ตะขอขับช้าง ขับช้างนี่ มันดื้อไปเราก็เกาะไว้
ค่ะโอ้ โห
นะครับเป็นความรู้นะครับ ความรู้เพราะความอยากรู้ต้องถามนะครับ อ่า
ดีแล้วถาม
อืมอืม <laughs> ที่จะบอกว่า อ๋อ
ก็เดี๋ยวเรายกยกขันครูขึ้นอีกเนาะเธอมา
ให้เขาอยู่ข้างนอกมันถูกอยู่กลางมันไม่ดีหรอก
นี่ครับก็มีการ ถ่ายทำด้วยนะครับ
เจ้าไป
เพราะว่าถ้าทำอะไรต้องมีการบอกกล่าวเซ่นไหว้นะครับ ก่อนที่จะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายพรีเวดดิ้งงานแสดงงานอะไรก็ต้องทำพิธีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ยังมีช้างประกอบฉากนะครับ ขวัญเมืองกับพลายอามนะครับ ช้างที่จะไปแสดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ซ้อมกันไปแล้วนะครับหนึ่งช็อตใหญ่ๆนะครับ ผ่านนะครับ ให้ดูเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ ให้ศีลให้พรนะครับกับบ่าวสาวนะครับ ทำทำคล้ายๆกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีชาวสวยประมาณนี้นะครับ จะทำอะไรต้อง อขอศีลขอพรจากหมอเฒ่าหมอหลวงหมอช้างนะครับนี่ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝ่าย ทำควันนะครับทำควัน
ไปตรงไหนก็มีอันตราย
ฝั่งนู้นฝ่ายสมูทบ่ ฮะมาฮะฝ่ายสมูทดิ สโมกว่าแต่สมูท <laughs>
ขบกขบก
โอ้ ทางปุ่นฝ่ายสโมกนะครับทางปุ่นฝ่ายสโมก
แล้วทำดีแล้วเอาเลยเอาเลย
นี่ครับเป็นวันครับ ครับนี่ห้าพันคะแนนครับ อยากได้ช้างสวย ช้างหล่อช้างเท่นะครับควานก็หล่อช้างก็เท่นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ อ่า เออนั่นเห็นไหมครับนี่นะครับสนใจก็ ติดต่อได้เลยนะครับจากเบอร์ของควานเล็กนะครับศูนย์แปดศูนย์นะครับศูนย์ศูนย์แปด สองเก้าสามหกนะครับ ควานเล็กนะครับมาท่านใดที่ต้องการช้างนะครับที่จะ แห่งานหรือว่าช้างที่ถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับก็ สามารถติดต่อเราได้เลยนะครับเรายินดีให้การบริการนะครับมา เราคิดเป็นวันนะครับหรือว่าจะเป็นชั่วโมงก็แล้วแต่ทางเจ้าภาพจะสะดวกนะครับอืม
ก็ได้ว่าได้
อันนี้ก็เป็นหมอช้างนะครับที่ยังเหลืออยู่นะครับ ที่เคยไปจับช้างคล้องช้างสมัยแต่ก่อนนะครับเนาะ
ย่างไปจากมือ
เอาสร้างนี่แล้วย่างไป สิบห้ามือ
แล้วแล้วได้มากี่เชือกคะ
โอ้ยบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้หรอกคือว่าแต่ละคนหมาน เงินเขาไปหาปลาหาอะไรมาคนไม่หมานก็มาเป่า นี่ก็ต่อช้างคนหมานก็ได้ตัวหนึ่งสองตัวก็มีตัวหนึ่ง
นี่ครับมาฟังความเป็นมานะครับ
เขาถามว่าถ้าทุกวันนี้ให้ไปคล้องอะคล้องได้ไหม
ได้
โอ้ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่
บ่ยอมจังไดก็คนเคยไปคล้องไม่ยอมเลยอยู่ได้
โอ้ยพอพวกเคยไปรุ่นก็ไปคลองแต่แล้วไปใจ
แล้ว
บ่บ่ว่าเอาไปบ่ได้ดอกเขา
ช้างตกมันก็ผูกไว้ล่ะ
คล้องได้อยู่
ตามไปเลย
ไปบ่ได้ยังไงไปได้หมดแหละ
ครับ
อืม
พี่นี่พี่นี่เจ้าสี่ท่านนี่แหละคือของสร้างงานสร้าง
โอ้ยจะว่าเด็ของงานสร้างเนี่ยของงานคนก็ได้
เออ เออ นี่ครับโอ้ เดี๋ยวต้องเป็นทำเลตรงนี้นะครับเหมาะมากเลยนะครับกับการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับสวยบรรยากาศถ้าช่วงเช้าๆมาเนี่ยโอ้ย สวยมากเลยนะครับช่วงเช้าๆ
มามาทำอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเอาไปนี่เลยนะออกทีวี
ครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้
อ่า
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว เรานั่งครับนั่งกับพื้น
ให้ดูบรรยากาศรวมๆนะครับถ้าช่วงเช้าๆนะครับตะวันจะขึ้นฝั่งนี้นะครับ เนี่ยสวยเลยนะครับสวยเลยก็ใจตะวันกำลังขึ้นมา เราก็ถ่าย บ่าวสาวจูจีคุยกันนะครับเนาะ นี่มีบรรยากาศมีวัวมีอะไรด้วยนะครับนี่ เห็นไหมครับบรรยากาศดีมากอยู่ที่หมู่บ้านช้างตากลาง ตรงนี้เป็น เป็นจุดที่สวยมากนะครับที่บางท่านบาง คนมาก็จะมาถ่ายพรีเวดดิ้งตรงนี้นะครับ นี่ครับ โล่งกว้างสวยนะฮะ
โอเค อ่าความหลบนิดนึง
อ่า เนี่ยครับสวยสวยสวย นี่ครับถ่ายรูปมา หมอช้าง หมอช้างมาด้วยกันสี่ท่านนะครับวันนี้นะครับ
จับเอวนิดนึง โอเค
นี้ก็ มาให้ชมบรรยากาศนะครับ กับการถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ พลายขวัญเมืองพลายอามนะครับวันนี้ ดูบรรยากาศเบื้องหลังเบื้องหน้า การถ่ายทำพรีเวดดิ้งนะครับ
ได้ครับ ได้เนาะ
ที่ลำบากหน่อยก็น่าจะเป็นทาง สิงห์ทำควันนะครับ ฮะ ที่จะลำบากกว่าเพื่อนหน่อยก็น่าจะสิงห์ทำควันนะครับ สโมกนะครับนู่นแกตั้งใจมากเลยนะครับนู่น ขอแต่ให้บอกแกทำทันทีแล้วควันขึ้นทันทีเลยนะปุ๊บปอบปุ๊บปอบปุ๊บปอบนะฮะ
สายควันครับโรเบิร์ต
โอ้สายควันระเบิดนะ
โรเบิร์ต
สายควันนะครับนู่นเห็นไหมตั้งใจมากเลยนะครับ สู้พี่สู้ โอ้โห พยักหน้าอย่างครับสู้อย่างเดียวครับ
พร้อมเลยครับ หนึ่งสอง
เรามีดารารับเชิญมาแล้วนะครับนั่นนะครับโอ้มาจากไหนครับท่าน มาจากไหนครับเอ๊ะถามไม่ตอบอีก ยิงอีกดูวะ เอ๊ะ ไม่ตอบมาเดินหันตูดไปอีกโธ่ เกินไปคนนะ
หมูไปตรงไหนต่อ
ยังยังไงไอ้ไอ้ตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วเหรอคะ
ตรงนี้เสร็จแล้วน่าจะไปต่อที่วัดป่าอาเจียงบ่
เดี๋ยวจากนี้ไปแล้วเดี๋ยวจะไปวัดป่าเจียง
วัดป่าอาเจียงนะครับต่อจากนี้ก็จะไปที่วัดป่าอาเจียงนะครับ ตรงนี้น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ลุยกันต่อนะครับที่วัดป่าอาเจียงนะครับ
ที่
ช่วงบ่ายอยู่ที่คิดว่าจะอยู่ตรงไหนดีครับท่าน
บ่ายว่าจะ ไปศูนย์โครงการครับเดี๋ยวให้พี่มาหา
คชนาจักร
ใช่ครับเดี๋ยวไปเล่นน้ำที่ลำชี
โอเคครับเพราะว่าช่วงนี้จะไปที่วัดป่าเชียงก่อน
ใช่
ช่วงบ่ายสอง
บ่ายสอง
บ่ายสองถึง
ไปโครงการ
จะไปที่โครงการคชอาณาจักรนะครับเพราะว่าตอนนี้คือเสร็จแล้วทางนี้นะครับ เนี่ยครับมาถ่ายรูป อ่าผู้เฒ่าโลครับผู้เฒ่าโล
หนุ่ม
หนุ่มๆนะครับ
หนุ่มนะนี่หนุ่ม
ชุดสุดท้ายแล้วเนาะ
อ่าครับ
ใช่ไหม
แกบอกว่ายังจับช้างได้อยู่นะ อ่าจับช้างได้คือจับได้ทุกเชือกนะครับ
จับได้
เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้
จับได้ทุกเชือก
เก็บอันนี้ไว้ให้
เนี่ยครับการจับช้างนะครับไม่ยากนะครับเนี่ยได้จับให้ดูนะฮะ นี่ครับจับช้างนะครับนี่จับช้าง นะครับการจับช้างนะครับ จับจับนะครับจับช้าง นี่จับครับนี่จับ นี่จับจับ นี่บาย
โอเคได้ได้
มาเลยมาเลย
อ่ะให้ช้างมาตรงนี้หน่อยโบดมา อ่ะเข้ามา
วัยรุ่นบ่อยาก
นี่อยู่ข้างๆนี่มา
พอแล้วพอแล้ว
เออ อ่ะมามา
พอแล้วมันจ่อ
เดี๋ยวใกล้ๆใกล้หน่อยครับหมอช้างนะ
อันนี้กันก็ได้ตัว
อ่ะหันหันช้างหันช้างชนชนหน้าหันหันโพสหันมา อ่าให้ช้างชนชนกัน อ่าช้างชนกันครับ ไม่ใช่ช้างขวดเขียวนะครับอ่ะ โบสูง โอ้โห ขยับอีกโพสขยับอีกให้อยู่ตรงกลาง นี่เห็นไหมครับ
ถอย
อามถอยนิดนึง
ถอยควันขยับเข้าหน้า
อ่ะขวัญอย่าไปอีกนะ ขวัญอย่าขาแข็ง
พอพอพอ
โอเค
อ้าว
นี่นะครับถ้านะครับถ้าชอบคลิปนี้ไลค์นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายคนเมืองและก็ได้ช่องครอบครัวตัวกลมครอบครัวช้างด้วยนะครับก็มาให้กำลังใจกันด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจสวัสดีครับ